วันนี้พวกผมจะมาสุ่มเดทกับสาวที่สปปลาว1วัน ผมบอกเลยนะครับทุกคนว่า EP นี้สาวลาวน่ารักมาก แล้วดีกรีไม่ธรรมดา เป็นถึงเกิร์ลกรุ๊ปของสปปลาวเลยนะทุกคน สาวลาวคนนี้ทั้งน่ารักทั้งเสียงดีทั้งเต้นเก่ง และจะไม่ให้พวกผมหลงได้ยังไงล่ะ ถ้าทุกคนอยากดูคลิปนี้กันแล้ว ไปดูกันเลย
อยากกินอะไรจิ้มเลย
จิ้มที่ใจใช่ไหม
จิ้มที่ใจ
จังหวะ
พี่ก็ชอบ
พี่ชอบการพูดหรือชอบหนู
พี่ชอบการพูดหรือชอบหนู
สวัสดีครับวันนี้พวกเราแฝดสยองครับผมก็สืบเนื่องจากคลิปนั้นเลยนะ
จากคลิปที่แล้วคือคลิป
รักแฝดปะ
รักแฝดปะ
ก็คือเนื้อเรื่องเราก็คือแต่ไม่มีคลิปนี้ตอนแรก
ไม่มี
แล้วเขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้วทีเนี้ยวันนี้เขามีซ้อม
ถูกต้อง
แต่ว่ามันมีเพื่อนมาแล้วเราเห็นแล้วด้วยแล้วก็เลยขออนุญาตชวนน้องเขาละ
มาถ่ายสุ่มเดท
ใช่มาถ่ายสุ่มเดทก็เหมือนมาพูดคุยเล่นนั่งรถเล่นกันนะน้องเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน1 ใน 6 คนเราถ่ายไปแล้ว2ไง
ชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อน้องเปียโน
ชื่อน้องเปียโน
ใช่ก็เดี๋ยวเราจะพาน้องเขานะครับไปนั่งรถเล่นแล้วก็ขับรถเล่นกันเอา feel ตื่นเต้นกูขับผมอะไรซ้าย
เอาใจ FC ผู้ชายแฝดสยอง
ใช่ตอนนี้น้องเขาก็มาแล้วครับน้องเปียโนนะครับ
เป็นไกด์นำเที่ยวของเราวันนี้
เราดิวเรียบร้อยให้เป็นไกด์นำเที่ยวขอเชิญน้องเปียโนมาเลยดีกว่าเป็นไงครับนี่
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup.
สบายดีสบายดีแนะนำตัวเป็นภาษาลาว
โดยสบายดีน้องชื่อว่าเปียโนเดอร์อายุ19 ปีเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
นั่น
ศิลปินชื่อว่าฟิชชี่
วงเดียวกับ
วงเดียวกับ
ผักบุ้งกุ้งนางเมื่อกี้เลย
28
แล้วได้ข่าวว่าโมโตวาซ่าเขาเอาไปคนนึงนะเขาเอาไปออกถ่ายคลิปคนหนึ่งนะชื่ออะไรนะคนนั้นอะ
ลิซ่าเป็นบอ
อ๋อลิซ่าอ๋อโมโตวาซ่านี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยวันนี้พี่มอบหน้าที่ให้เราเป็นไกด์ให้พี่ได้ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวพาขับรถพี่เป็นคนขับอย่างเดียวเราบอกทาง
โอเคได้
แล้วก็ไปนั่งคุยเล่นบน คุยเล่นบนรถ
ได้
โอเคครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่า
โอเค
ไปครับไปครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็พาน้องขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อย
มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังวะ
เดี๋ยวเรา
เช่านะ
รถเช่าพี่เช่ามาร
ถเราเอง
ฮะเขาพี่เอารถพี่ข้ามมาแล้วเราขับรถเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นแต่รู้ทางแล้วแล้วมันต้องขับยังไงเนี่ยไอ้หลอก
ไม่กลัวเนาะแบบว่าขับรถครั้งแรกอะไรเงี้ยเรากลัวปะไม่กลัวเนาะรถขับครั้งแรกด้วยดิ
โอ้ไว้ใจหมดได้ดิ
ตกหลุมรักเธอเมื่อแรกเจอหัวใจมันเพ้อทำลงละเมอ
ไม่ก็ เดี๋ยวต้องโฟกัสก่อนเราอยู่ยังไงเรามาแนะนำตัวกันอีกรอบดีกว่าครับ
โอเค
ชื่ออะไรครับผม
ຊື່เปียโน
ชื่อเปียโน
แม่น
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 19 ปี แต่ว่าเดือน 6 นี่แม่น 20 ปีแล้ว
อ๋อ ปีนี้ 20
ขึ้น 20 แล้ว
แม่น 20 ปี
โอเค เราอายุ 20 แล้วตอนนี้เราเรียนอยู่ไหมครับ
โดย ຮຽນຢູ່
เรียนอยู่ เรียนอยู่ปีไหน
ปี 2 คณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ภาควางแผน
คณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
แม่น
สาขาวางแผน อ่ะ แปลให้ ใช่ไหม
ແມ່ນ ແມ່ນ
อ๋อ นี่เหรอประตูชัย
ແມ່ນ ນີ້ແຫຼະ.
อุ้ย สวยอ่ะ
เออ
ແມ່ນ.
ใช่ สวยมากเลยไอ้บาส
ประตูชัยเหรอ
น้องเขาอะไรอ่ะ
อยากสิบอกว่าหลงเสน่ห์เจ้าแฮง โอ้แม่คนงามเนาะสาวลาว
เข้าคอนเซ็ปต์แล้ว เข้าคอนเซ็ปต์
เข้าคอนเซ็ปต์แล้ว เข้าใจมุกไทยบ้างไหม
เข้าใจ เข้าใจ
เข้าใจ
ไอ้โบ๊ท ไหนลองโชว์สักหนึ่งมุก
สักหนึ่งมุกเหรอ แมวนี่ร้องไงครับ แมว
แมวนี่ร้อง
แมวอะชอบร้อง แต่พี่อะมองก็ชอบแล้ว นี่
จ้างมาสบตาทั้งชีวิต น้องจะคิดเท่าไร
นี่มองก็ชอบแล้ว ถ้าเป็นภาษาลาวคือมองคืออะไร เบิ่ง
เบิ่งก็มักแล้ว
อ๋อ แม่น แต่ว่าอันนี้ได้ยินว่ามองก็ชอบแล้วก็เข้าใจ
เข้าใจ เข้าใจ
สำหรับหนุ่มๆที่จะจีบสาวลาวนะครับ ก็สามารถเล่นมุกไทยจีบได้
ใช่
เขาฟังออก
เรานี่เคยมีแบบว่าหนุ่มไทยมาจีบบ้างไหมเนี่ย เคยไหม ไม่เคยเลยเนาะ เรานี่แบบว่าชอบสเปคแบบหนุ่มไทยนี่ชอบไหม
ເຮົາບໍ່ໄດ້ມັກແບບທີ່ສັນຊາດນະ ເຮົາມັກທີ່ນິໄສ.
คือไม่ได้ดูที่ภายนอก
ເຮົາມັກຄົນໃຫ້ກຽດ ໃຫ້ກຽດເຮົາ ແລ້ວກໍແບບຮັກທີ່ເຮົາເປັນເຮົາ.
คุยเรื่องเกิร์ลกรุ๊ปดีกว่า เรามาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปได้ยังไง
ມາອອດິຊັນ.
เนาะ มีออดิชั่นด้วยเนาะ
ແມ່ນ ອອດິຊັນ ແລ້ວກະເຂົ້າມາເທຣນ ທຳອິດມີເກົ້າຄົນ ແລ້ວກະເຫຼືອຫ້າຄົນ ເຫຼືອຫົກຄົນເນຍຊີ້.
ก่อตั้งขึ้นมานานหรือยัง
ກໍ່ຕັ້ງມາຕັ້ງແຕ່ປີກາຍ ປີໜຶ່ງລະ.
ปีหนึ่งแล้ว อ๋อ วนมาปีหนึ่งแล้ว ตอนนี้เดือน 2 แล้วตอนเราออดิชั่นเราต้องทำอะไรบ้าง
ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ຮ້ອງເພງເນາະ ແລ້ວກະແບບວ່າໃຫ້ເຕັ້ນ ເຕັ້ນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງຊີ້ນະ.
แล้วเราร้องเพลงได้ ร้องเพลงให้ฟัง
ອຸ້ຍ ກໍແລ້ວແຕ່ຄົນຟັງ ວ່າຊິຟັງວ່າມ່ວນບໍ່ ແຕ່ສຳລັບ
เกิร์ลกรุ๊ปเขาเสียงหวานๆ
เสียงหวานๆ
ก็ฟังหมดแหละ
เออ ก็ต้องมีสักบทเพลงให้พี่ฟังได้ไหม
โอเค ได้ ได้ ได้
เราจะฮ้องเพลงอะไร
ເພງເຈົ້າ.
ของที่เป็นเพลงลาวเนาะ
ເພງເຈົ້າ ถ้าแปลภาษาไทยก็แบบ แค่เธอ
พร้อม พร้อมฟังแล้ว
เมฆหมอกที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ดวงดาวนภาช่วยเป็นพยาน ว่านับจากนี้ชีวิตและลมหายใจมีเพียงเจ้า ทุกความรู้สึกดีๆจะเก็บไว้ ทุกความห่วงใยจะบ่เปลี่ยนผัน สัญญาว่าจะมีกัน จนถึงสิ้นวันที่เฮาจากกัน
โอ้โห
แต่งครับ แต่ง แต่ง แต่งครับ แต่ง
อ๋อ หมายถึงใครแต่งเพลงนี้ ครั้งแรกเลยนะที่ได้ฟังสาวลาวร้องเพลงอ่ะ
อ๋อ
จริง
จริง
เพราะเพิ่งเคยมา
ຈັກໜ້ອຍແບບອ້າຍຖ້າຟັງເພງຂອງເຮົາເດີ ຈັກໜ້ອຍແບບເຮົາຊິປ່ອຍ.
ปล่อยยัง เพลงนี้ปล่อยยัง
ຍັງ ຍັງ.
อ๋อ
ໄວໆນີ້ ໄວໆນີ້.
คือเราได้ฟังก่อน
อ้าว
เฮ้ย
spoil เลยเนี่ยเรา spoil
spoil แล้วพี่ลงได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้
อ๋อได้เนาะได้
อันนี้แค่หนึ่งท่อนนะครับทุกคน
แต่ทุกคนยังไม่ต้องรีบเห็นวาร์ปนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมเปิดวาร์ปให้
ก่อนอื่นกดติดตามช่องผมหน่อยครับใจกันถึง2 ล้าน sub แล้ว
ติดตามได้เลย
เรามี TikTok มี IG หมดเลยเนาะ
มี YouTube ก็มีได้
เดี๋ยวเรามาเปิด
YouTube ก็มี
YouTube ก็มีแต่ว่าโพสต์แบบไร้สาระไป
แล้วมาถามมันนี่ดีกว่าสเปคของน้อง
สูง
สูงโอ้ยตอบเหมือนนี่เลยนะฝาแฝดเลย
สูงแล้วเขามาคนจอย
คนจอย
จอย
คนจอยแบบว่าคนผอม
อ๋อ
คนจ่อยคนจ่อย
แต่ว่าบ่ต้องผอมหลายได้แบบ เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนผอมที่มีกล้ามอะนะ
หุ่นลีน
หุ่นลีนหุ่นลีน
หุ่นลีน
สเปคเคยเห็นแล้วแม่
หุ่นลีนนะ
เฮ้ยพี่ก็พอมีอยู่นะ
มีกล้ามมีกล้าม
พุงอะอะไรอะ
กูก็พอมีอยู่นะ
มีกล้ามอีกแล้ว
มีใจอ่ะ
มีใจก็เฝ้ามาเฝ้ามาจีบได้ค่ะ
ไม่เขินสาวลาวบ้างเหรอเนี่ยถ้ามาเล่นมุกแป๊กอย่างเงี้ยว่าแต่เรานี่สระผมอาทิตย์นึงบ่อยไหม
อากาศซาดุอยู่
แสดงว่าคุณเป็นคนรักผมเลย
บอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุบ่เก่งเอียง
ได้
เห็นหน้าน้องแล้วอยากให้แบบว่าคนลาวนี่หัวล้านหมดเลยอะ
ทำไมวะ
น้องที่ได้มีผมคนเดียว
อยากเป็นลูกเคยของแม่เจ้าและอยากเป็นลูกเคยของพ่อเจ้า
ผมนี่ได้2 ล้านแล้ว
ผมไม่ใช้ได้แล้ว
แต่คนเราไม่ได้ใช้คำว่าผม
แม่นแม่
ใช้คำว่าอะไร
เฮาหรือว่าเขา
แต่เราเข้าใจมุกพี่ใช่ไหม
เข้าใจ
อ๋อนึกว่าไม่เข้าใจยังไม่อยู่ที่สเปคนะยังได้แค่2ข้อเมื่อกี้สูงหุ่นลีน
หน้าตาเขาตีปะ
ฟิวติดตีบ่ค่อย
เขาตีชอบแบบว่านี่มั้ยเนี่ยแบบบอยแบนด์
เกาหลี
เงี้ยโครงหน้าประมาณนั้น
มากเขามาศิลปินไทยคนหนึ่ง
คนไหนคนไหน
ไหนลองพูดมาสิ
พี่มาร์ควงบาส
โอ้ยวัดวงวัดอ๋อ
รู้จักกันบ่
รู้วงใหม่ไง
แม่
อ๋อ
มาร์กอะ
ที่มีพิมพ์สูง
ใช่ใช่ที่อยู่ที่
แม่นเขา FC แบบแฮงว่า
ก็แชร์ไปให้น้องมาร์คเขาเห็นด้วยนะครับ
เอ้ยพี่มาร์ค พี่มาร์คเขาเป็นโอเดอร์
เขามีโอกาสเห็นว่าเดี๋ยวพวก FC ครับ FC
เออ FC เราก็แชร์เอาไปลงตัดไปลง TikTok นะครับ
คนลาวดูเยอะ
มี FC แบบว่าที่ลาวอยู่นะครับ
เขาโหวตให้พี่มาร์คนำ
เฮ้ยโอ้โห
เลย
แบบไปกดโหวตเลยได้แบบว่าพี่มาร์คได้ที่หนึ่งเขาแบบดีใจ
โอเคเรารู้สเปคน้องกันแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปเลยปึ้งนี่แบบนี้เลย
นี้เลย
นี้เลย
แล้วไอ้มาร์คผู้หญิงแบบไหนเอา
ของพี่เหรอ
โดนสาวเลย
เอาแบบความเป็นจริงคือชอบคนตัวเล็กยิ่งทำผมลอนตอนนี้แบบแพ้คนทำผมลอนมาก
ผมร้อนเหรอ
ไม่เอาจริงๆตอนนี้กูเป็นคนแพ้ทำผมลอนมากเลยนะ
ในยุค4 ปีที่ผ่านมาที่แบบว่าเราจะแพ้แบบสาวผมตรงใช่ไหมแต่พอยุคปัจจุบันอ่ะการทำผมลอนมันทำให้หน้าผู้หญิงมันหวาน
อันนี้ผมลอนใช่ไหมเอ้าตรงเฉย
เป็นเรื่องแล้ว
เป็นเรื่องแล้ว
เป็นเรื่อง
ไม่ได้มองจริงๆด้วยเฮ้ยมีคำถามหนึ่งยังไม่ได้ถามเลยใส่ชุดสีส้มนี่แฟนไม่ว่าเหรอครับ
เฮ้ย
มีแฟน
นี่
โปรดจีบให้รีบ นะคะหัวใจอยากโดนเปิดทาง
เออการหลอกถามมันเนียป่ะเนี่ย
มีแฟน
โสดเนาะโสด
โสด
โฟกัสงานเนาะตอนนี้
งานโฟกัสหางานเบี้ยแล้วก็เรียน แต่ว่าขั้นเหงากับลิ้นนะแม่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะกับแม่
แล้วแม่ก็ดูคลิปนี้ด้วย
แม่ต้องเบิ่งฮักแม่เด้อ
สวัสดีครับ
ฮักแม่
อย่างอยู่ไทยเขาเรียกแม่ว่าแม่ยายแล้วอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไร
แม่ยา
แม่ยา
แม่
สวัสดีครับแม่ยา
สบายดีแม่ยา
อยากเป็นลูกเคยของแม่เจ้าและอยากเป็นลูกเคยของพ่อเจ้า
น้องเปียโนเคยไปเที่ยวไทยไหม
เคย
ใช่ไปเที่ยวไทยไปเที่ยวที่ไหน
เคยไปหนองคายอุดรขอนแก่นแล้วก็ไปกรุงเทพ
แล้วเราเข้ากรุงเทพนี่เราไปทำอะไร
ไป cast ซีรีส์ทุกคน
cast ซีรีส์
แม่ไป cast หนังไป cast แบบซีรีส์
อ๋อตอนแสดงว่าไปตอนนั้นยังไม่ได้ติด girl group นี้
ติดแล้ว
อ๋อติดแล้วก็ยังไม่ cast
แม่ถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆแบบหลายๆอย่างได้มูอยู่ไทยอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้เรามีเที่ยวไหมอยู่เนี่ยเที่ยวบ่อยไหม
บ่เคยสมัยมาอยู่บ้านเลยกว่า
ชอบอยู่บ้าน
แม่จะไปคาเฟ่ค่ะ
สายคาเฟ่
แม่แล้วก็ไปซอกกิน
ถ่ายรูป
แม่
แล้วไอ้หมูกระทะนี่เราเรียกว่าอะไร
ซินดาด
อะไรนะ
ซินดาด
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 แม่ซินดาด
ทำไมถึงว่าซินดาดมัน
ก็แบบว่าเอาซินไปดาดกับหมอ
ซินคือเนื้อ
แม่
ดาดคือย่างเหรอดาดแปลว่าย่างนั่นน่ะแต่ต้องลดบ้างนะหมูกระทะ
ทำไมอ่ะ
ลดของมันแล้วมาเป็นของพี่
ของมันแล้วมาเป็นของพี่
จากมาสบตาทั้งชีวิตน้องจะคิดเท่าไร
ถ้าแบบว่ามีผู้ชายมาจีบใช้มุกอย่างเงี้ยเป็นไง
ถ้า
ก็คิดอยู่เนาะ
ถ้าแบบว่าในชีวิตจริงอะแล้วคันมีคนมารีดมุกนี้นะ
เออจริงจริงจริง
มันจะเป็นคือลุกเกินไปนะมันแบบ
พี่เขาไปทำหรอกชีวิตจริงอ่ะ
ไม่เอาไม่ทำไม่ทำ
คอนเทนต์มันสนุกสนาน
เฮ้ยมาลาวต้องมีมุกเราพี่มองหน้าเรานานแล้วนะตาเราเป็นอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ย
เป็นตาฮักแท้
โอ้ยเป็นตาฮักที่ใจบักคักแลกเนื้อได้บ่
โอ้ยเกิดอะไรวะ
มุกเราอุตส่าห์เตรียมมา
น้องเขาชอบมักของกิน
อ่ะ
เราจะพาไปกิน
เฮ้
คาเฟ่
เออเมื่อกี้บอกชอบคาเฟ่แต่พาไปคาเฟ่ด้วยไม่ไกลพี่เห็นแล้ว
ไม่ไกลมากไม่ไกล
ไม่ไกลไม่ไกลมากพี่เล็งไว้แล้วพี่เล็งไว้ที่หนึ่ง
รู้สึกเหมือนน้องน่าจะเคยกินแล้ว
เออ
คาเฟ่นี้
ใช่อันนั้นน้องเคยกินไม่นับเพราะไม่ได้มากินกับพี่
โอเคมากับไอ้ครั้งแรกเด้
ครั้งแรกมาลาวก็ต้องมาประตูชัยถ้าไม่มาก็คือไม่ถึงนะ
แม่ที่แบบสถานที่หลักๆที่อยู่ลาวเลยก็จะมีธาตุหลวงประตูชัยแล้วก็พวกเป็นวัดอะ
ธาตุหลวงคืออะไร
ธาตุหลวงก็คือจะเป็นเหมือนเป็นธาตุ
อืม
เป็นธาตุหลวงแม่นเป็นแบบคล้ายๆเจดีย์แต่ว่ามันเป็นเหมือนธาตุหลวงขึ้นรูป
นี่ไงนี่ขึ้นลงขึ้นรูปแล้ว
ไม่เราดูเยอะใช่ไหม
เบิ้งเบิ้ง
เบิ่งช่องอะไรบ้าง
เบิ้งก้อยนัตตี้ดีม เบิ้งของพี่ชานีกับพี่โอ๊ตมักเบิ้งมักเบิ้งอย่างแบบนี้อ๋อเขามัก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 หนึ่งเขามักเทพลีลา
อ๋อคำต้องห้ามอ่ะ
แม่เขาแบบโอ้ความฝันเลยอยากไปเล่นเกมนะ
เขามาเห็นเราปุ๊บเดี๋ยวเขาพาไปถ่ายแล้ว
เฮ้ยใช่ป่ะส่วนเขาได้เด้อเขาอยากเล่นเกมนี้
พี่เหว่งพี่เหว่ง
พี่เบ่ง
ตลกอ่ะ
ชวนผมไปออกรายการ
พี่เหว่งครับ ผมก๊อปรายการพี่มาหลายรอบแล้วพี่เอาผมไปออก
พี่เบ่ง เฮ้ยลงกับพวกไอ้ก่อนคักดีเว้ยแบบมวนอะ ลงกับไอ้มวนลมเหมือนพูด
อ๋อคุยกับพี่สนุกดี
พี่เราสนุกมากเลย
เอ้าพูดไทยได้นี่
เราได้
อ่ะลองพูดไทยดีกว่าลอง
ฝืนๆหน่อย
ชอบกินอะไรครับ
ชอบกินหม่าล่าค่ะ
เธอก็ทวงทำนองที่อ่อนหวาน
เฮ้ยชัดเลยอ่ะ
ชอบกินหม่าล่าค่ะ
ถามต่อหม่าล่านี่แถวนี้รสชาติมันเป็นยังไง
จินดา
จินดา
หม่าล่าหนูจำไม่ได้อ่ะ
จินดา
ตีน้อยหรือจินดา
จินดา
จินดาโอเคใช่ใช่หนูไปกินตอนไปกรุงเทพค่ะตอนที่หนูไป cast อ่ะเขาก็ทักนะว่าแบบทำไมคนลาวพูดไทยชัดอะไรอย่างเงี้ย
น้องพูดอย่างนี้แต่แรกกูฟังสบายมากเลย
หนูพูดไทยได้นะ
เดี๋ยวตรงนี้โรงเรียนเหรอ
เน้น
ไหนโรงเรียน
ใช่หนูบอกพี่ไงว่าตรงนี้เป็นโรงเรียน
แล้วนี่คือรถติด
อ๋อบอกพี่โอเคใช่หนูบอกพี่ว่าตรงนี้เป็นโรงเรียน
เอาเรา
ไปเดี๋ยวลงไปร้านคาเฟ่กันดีกว่าครับไป
โอเคทุกคนแต่เรากลับไปไอ้ต่อ
ออกช่องกันดิ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยเอาเดี๋ยว
เอ้ยสวยไหมเอ้ยสวยนะสวยอ่ะ สวยมากไหม
เราไม่พูดหรอ
สวนนะเอาสวนนะ
สวน
น้องสวนนะมึง
งามขนาดเราสวยสวยเขาพูดว่าไงสวย งาม สวยมากมาก
งามหลายๆ
อ๋อ สวยสุดๆโคตรโคตรสวย โอ้ยงามโอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ เราเข้าไปในร้านดีกว่าแต่ก็นี่ไงนี่ไงมาละ นี่ครับเราถึงคาเฟ่แล้วครับเรากินอะไรเราปกติเราชอบกินของหวาน
มาก
โบ๊ทครับโบ๊ทโบ๊ททักผิดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีเรื่องทักผิดคนอ่ะ
ไหนบอกกล้องบอกไว้กล้องไหน
ไม่เดี๋ยวไอ้บาสมาใช่ไหมตะโกนบอกว่าเจ้าชู้ บอกไอ้บาสเจ้าชู้พูดไป เอาเลยนี่
อะไรนะเอา เด็ก
เด็กเด็กเด็กใจเย็นให้เราให้อภัยเด็กหน่อยเด็ก โอ้ยแม่งดึงเสื้อคุยหน่อยดิ
มันจะมีแบบ fresh lemon soda นะ
Fresh lemon soda
39,000ไอ้อยากกินแนวส้มๆมันบ่
อุ้ย
นี่บอก
โอ้โหน้ำแก้วละ39,000อ่ะ
39,000
ก็แบบ60 บาท
มีแบงค์ล้านเนาะเฟี้ยวเลย
กดสั่งเลยมันบ่ไอ้สั่งไอ้สั่งเลย
สั่งเลยครับ
พี่น่าอะไรคะพี่น่าอะไร
โอ้
น้ำอะไรคะ
ทำไมคุยอะไรแล้วเป็นเสียงไทยอ่ะ ภาคไทยภาคไทย เออเพื่อนพี่แพ้นะ แพ้ผู้หญิงพูดเพราะด้วยดิ
น้ำอะไรคะ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อ
พูดอะไรนะเมื่อกี้เขาพูดไทย
เออกูงงอยู่ดีเอ้าเปลี่ยนโทนแล้ว
ถ้าสมมติว่าหนุ่มไทยบอกว่าอยากกินอะไรจิ้มเลย
จิ้มที่ใจ
เอา
จิ้มที่ใจ
เอา
จังหวะตกหลุมรักเป็นแบบนี้
เอาปืนมายิงพี่เลยอยากไหวละ
ไม่แต่ดีนะพูดแบบ
จริง
อะไรเงี้ย
ดีแล้ว
ผู้ใหญ่ชอบ
ใช่
พี่ก็ชอบ
พี่ก็ชอบ
พี่ชอบการพูดหรือชอบหนู
พี่ชอบการพูดหรือชอบหนู อยากจะบอกว่าลงเสน่ห์เจ้าแหงโอ้แม่คนงามเนอสาวลาว
หนูว่ามีปืนไหมในกระเป๋าอะยิงพี่เลย
ได้อยู่
เพราะพี่จะเลี้ยงหนูเหรอ
อุ้ยสบายครับเลี้ยงตลอดชีวิตเลย
หมดตัวและใจยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
พี่ชอบกินอะไรอ่ะส่วนใหญ่แบบของหวานพี่ชอบกินของหวานไหมอ่ะ
พี่เหรอไม่ค่อยชอบกินของหวาน
ไม่ค่อย
เมนูอะไรที่เราชอบที่สุดเลยอยู่เนี่ย
หนูชอบกินข้าวมันไก่แล้วก็กะเพรานั่นแหละ
แบบอาหารพื้นบ้านที่แบบว่าคนไทยไม่รู้อะมีเมนูอะไรบ้าง
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้ก็มีนะที่ไทย
หรอ
ใช่มีพี่ก็กินอยู่แกงหน่อไม้บ้านพี่ทำกิน
อาหารลาวกับอาหารไทยอ่ะมันใกล้ๆกันอ่ะเหมือนส้มตำก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็เลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นแบบอาหารพื้นบ้านของเรา
พี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวที่ลาวก็มีแต่ที่ลาวเขาไม่ได้เรียกก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกเฝอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือชอบไหม
ห้านเฝอเฮือสินะเฝอเฮือก็แปลว่าก๋วยเตี๋ยวเรือพี่มาลาวอ่ะพี่ต้องลองแบบไปเที่ยวแบบพวกหลวงพระบางแบบแล้วก็
เดี๋ยวพี่ว่าจะมารอบหน้า
คนแนะนำเยอะมากเลยนะที่มาเนี่ย
ใช่วังเวียงก็นั้นสนุกนะหลวงพระบางก็สนุก
นี่ครับ FC แบบเหมือนว่ามีปาปารัสซี่คอยดูอยู่ตลอดนะ นั่นดูดิ กินข้าวแบบมีคนเฝ้าอ่ะสุดยอดเลย
ให้หนูลองไหม
ลองกด
โอเคได้พี่ไม่ตัดให้หนูลอง
เดี๋ยวเมื่อกี้เราจิ้มเนาะ มันไม่เข้า
เหรอ
มันเป็น prop ที่ว่าเขาทำไว้เป็นพลาสติกอะไรเงี้ย
เยอะเลย
เฮ้ยมันเข้าแล้ว
เอา
มันกรอบนอกนุ่มใน
กิน หมดแล้วครับตอนนี้ถล่มทลายแล้วครับก็คือเปียโนกินคนเดียวเลย
ไม่พวกพี่กิน
พี่ไม่ได้กินสักคำเลยเนี่ยกินคนเดียวหมดเลย
พวกพี่กินพี่กับพี่นายกิน
คุยลูกค้าอยู่
กำลังจะเก็บตังค์แล้วครับผม
เขานี่มาแล้ว
ต้องเรียกว่าไงครับถ้าบอก
ไล่เงินให้แน่
ไล่เงิน
ไล่เงินให้แน่
ไล่เงินให้แน่เดี๋ยวเช็คบิล
เอ้าเช็คบิล
เช็คบิลก็ได้ กำลังจะไล่เงินให้แน่เอาเช็คบิลเหรอครับ
เมื่อกี้นั่น
ยังไง
พี่บาสดาวเท่าไหร่ก่อนล้านหนึ่ง
คนเลี้ยง
ไอ้นายดิ400,000เขา300,000
200,000
200,000โอเค
400,000
มันต้องกูแน่ๆเลย
ใช่ไหม
มันต้องมึงแหละแน่ๆ ฮึบดูหน้าดูจากสีหน้า
มันไปได้ไง1 ล้านได้ยังไง
เลขที่ออกแมน
เลข
3
เฮ้ย3
ถ้าเกินมาเป็น6อะไรเงี้ยก็ตัดขึ้นเป็น4นะ
382,000
380,000โอ้อันนี้ถูกดิ อันนี้ใกล้สุด
400,000
ก็ว่าแล้วไง
โอ้กินคาเฟ่400,000อ่ะเพิ่งเคยทำนะเนี่ยครั้งแรก
400,000 กีบประมาณเท่าไหร่บาทถ้าอะไรเป็นเงินหลักบาทประมาณ800 บาท
ใช่
ประมาณ800
ที่เรามีเหรียญปะไม่มีเลยเนาะเหรียญไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไปเดี๋ยวเราไปส่งน้องคืนที่ข้างบนเนี่ย
เย้
คืนที่
ตื้อตื้อตื้อ แล้วก็ ตื้อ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  แล้วก็ แล้วก็ห้องโอเปนอะไรนี้ เอ้ยซิซิซิ
ชี้ชี้
แล้วก็
เพิ่งอย่างนี้อ่ะ
แม่
ใช่ครับตอนนี้เราก็มาส่งน้องคืนที่เดิมแล้วครับผม
ส่งกลับ
ส่งคืนที่เดิมตอนมารับตรงนี้ไงตอนมาคืนก็คืนตรงนี้ ใช่ก็ว่าคืน ซ้อมเต้นก่อนแล้วค่อยกลับ
อ๋อมา
อ๋อได้เลยเดี๋ยวกูจะพูดให้ดู ฮะเมื่อกี้มึงสะกิดกันทำไมสองคนอ่ะฮะสะกิดกันทำไม
มองข้างล่างมองคน
นี่แหละสองคนนี้เลยพี่
เอาคนนี้เหรอ
เออ
เดี๋ยวต้องบึ่งกันชัดหน่อย
นั่นน่ะเขาบอกชั่วโมงดูมึงสะกิดคนนั้นใช่ไหมสะกิดใช่ไหม
ไม่รู้ไอ้ในสะกิด ว่างง
สำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปยังไม่ได้เปิดวาร์ปเดี๋ยวเราเปิดวาร์ปแล้วได้เวลาเปิดวาร์ป
เอาขึ้นอยู่
ฝากช่องทางการติดตามมีอะไรบ้างครับผม
โดยมีอัน IG Facebook แล้วก็ TikTok
ขึ้นตรงไหน IG Facebook TikTok เรียงเลย
ขึ้นอยู่นี่
อ๋อตรงข้างล่าง
อยู่นี่อยู่นี่อะไรอยู่นี่อะไรแล้วแต่เลยอยู่นี่
ลองชี้เล่นๆแบบปุ๊บอย่างนี้ดิ อย่างนั้นแหละแล้วมันจะหมุนอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อยู่นี่อยู่นี่
นั่นแหละ
ไม่ถึงอะไรหมุน
ฮะ
คนละต่อหัวหมุน
หัวหมุนคนละต่อ3ช่องทางนะครับ
โดย
มีอะไรอีก
แล้วกับฟิชชี่ของพวกเรามีสมาชิกทั้งหมด6คน
มีช่องไหมมีช่องไหมติดตาม
มีแฟนมีเฟซบุ๊กมีเพจ
TikTok
แม่แล้วก็ TikTok มีฟิชชี่
เดี๋ยวขึ้นให้หมดเลยครับผม
ติดตาม
ขึ้นไปโป๊ะปะโป๊ะปะ
แม่ปล่อยเพลงภายในปีนี้แหละทุกคน
นี่แต่เราได้แอบฟังก่อนแล้วนะ
เฮ้ยเพลงเขาลงเดี๋ยวเราช่องเราคอมเมนต์
ไม่ไปคอมเมนต์เหรอเดี๋ยว
คอมเมนต์นะ
โอเค
เอาช่องเราคอมเมนต์เหรอ
ช่องเราคอมเมนต์
เฮ้ยเทียวอ่ะโอเคเราก็ฝากช่องทางการติดตามน้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ FC เราก็มาติดตามน้องๆได้นะครับแล้วก็ฝากขอบคุณ FC ชาวเราที่มาติดตามเราจากคลิปนี้ด้วย
แล้วก็ขอบคุณน้องเปียโนมาก
ใช่
แล้วก็ขอบใจ
ขอบใจ
เด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจคือการ
ฉุดน้องมาไม่ต้องซ้อม
ใช่สนุกมากวันนี้สนุกมาก
สนุกมาก
ไปกับพี่เต็ม10ให้เท่าไหร่
100เลย
โอ้ให้ล้น
ให้ล้นเลยล้นเลยล้นเลย
พอลมนำแล้วมวนแหง
ใช่เพราะว่าเราคุยกันสนุกมากคุยกันแบบ
แมนเรื่อยๆว่าไปเรื่อย
น้องคุยเก่งมากเลยนะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราไว้
กิ้งกิ้ง
เฮ้ยรู้งานอันนี้รู้งานจริงนะรู้งานนะ
มักเมืองไง
ทำช่อง
กิ้งกิ้ง
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
สบายดี
สบายดี